สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจแอดจอยเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่แปดวันพฤหัสเนาะจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเดือนสิบสองเนาะจ้ากับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า สำหรับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่เจ็ดผลสรุปจ้ารอบเช้านี่หนึ่งศูนย์รูดผลของรอบเช้าแอดจอยให้รูดไปเนาะจ้า หกเก้าสี่ เก้าสามโอ้โหเด่นเก้ารูดเก้าให้รอบบ่ายมาในรอบเช้าเต็มๆเนาะจ้าเก้าสี่ตรงๆเนาะจ้าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้านำเก้าสี่เด่นสี่เด่นเก้ารูดเก้ามาเป็นผลของรอบเช้าด้วยกะเข้ากันไปแบบเต็มๆเลยทีเดียวเนาะจ้าก็ยินดีกับ เอฟ ซี ที่นำไปเป็นแนวทางเนาะจ้าสำหรับรอบบ่ายเนาะ แต่ว่าของเอจอยไห้ก็รุดไปเนาะจ้ารอบเช้า สำหรับ นิวีเนาะจ้านิวีรอบเช้านี่เข้าไปที่ศูนย์แปดเนาะจ้า ศูนย์แปดแปดศูนย์เนาะถ้าเอจอยบ่ผิดอันนี้ก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่นำไปเป็นแนวทางของนิวีเนาะจ้าสำหรับผลของรอบบ่ายจันศูนย์เก้าลูดผลของรอบบ่ายบนออก หกสี่ศูนย์ สี่ศูนย์นี่เข้าไปที่ศูนย์สี่ตัวเน้นเต็มเต็มเนาะจ้าก็ถือว่า ได้เฮได้กรีดได้โดดกันเนาะจ้าสองตัวล่างออกสี่เจ็ดตัวเดิม สำหรับสี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่ถ้าจำบ่ผิดเนาะจ้ามาสามวันติดแล้วเนาะสำหรับเจ็ดสี่สี่เจ็ดก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ตามแนวทางกับแอดจอยเนาะจ้าสำหรับนิเคอิวันที่เจ็ดกะเขารอบบ่ายเนาะจ้าสี่ศูนย์ศูนย์สี่ตัวเน้นเต็มๆจ้าก็เดี๋ยวมาต่อกันของวันที่ แปดกันเลยเนาะจ้า สำหรับนิเคอิวันที่แปดเนาะจ้าสำหรับ คลิปนี้เนาะจ้ากะรับชมไว้เป็นแนวทางเนาะจ้าแนวทางไม่เข้าไม่รุดผิดพลาดบ่ได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า ถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า แอดจอยก็ต้องขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจแอดจอยเนาะจ้าก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านหลายๆเนาะจ้า สำหรับนิเคอิมื้อนี้แอดจอยสิให้พี่น้อง เอฟ ซี แบบนี้เนาะจ้ามื้อนี้ถ้า นิเคอิรอบ อ่าวันที่แปดเนาะจ้าถ้าผิดพลาดมื้อนี้แอดจอยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าเพราะว่า นิเคอิมื้อนี้ก็ ค่อนข้างแบบ ตัวเดิมๆเนาะจ้าค่อนข้างไปแบบตัวเดิมๆนิดหนึ่งเนาะจ้าก็ ถ้ามื้อนี้หลุดกะมื้อหลังจังค่อยมาแก้มือกันใหม่เนาะจ้าเพราะว่ามื้อนี้แอดจอยได้ตัวเดิมตัวเก่าเนาะจ้าสำหรับรอบเช้ากับรอบบ่ายแอดจอยสิให้ตัวเดียวกันเพราะว่าเด่นศูนย์ เด่นศูนย์รูดศูนย์เด่นเก้ารูดเก้ารอบเช้ารอบบ่ายนี่คือชนกันจ้า เด่นศูนย์รูดศูนย์มีศูนย์เก้า ศูนย์หก มื้อนี้ก็มารอลุ้นกันต่อเนาะจ้า ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ สำหรับรอบเช้ารอบบ่ายมื้อนี้ตัวเดียวกันเนาะจ้าแอดจอยสิให้พี่น้อง เอฟ ซี รอบเดียวเนาะจ้าเพราะว่าถ้าให้รอบบ่ายก็เป็นตัวเดียวกันเนาะจ้า มื้อนี้ก็ผิดพลาดมาได้แอดจอยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะเพราะว่า นิเคอิช่วงนี้ออกค่อนข้างแบบไปตัวเดิมๆ เก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าสาม เก้าหนึ่ง ถ้ามักถ้าชอบตัวใดก็สามารถรูดได้เนาะจ้า สำหรับมื้อนี้เนาะจ้ารอบเช้ากับรอบบ่ายแอดจอยให้ ตัวนี้เลยเนาะจ้าทั้งทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายเนาะจ้าเพราะว่าถ้าแอดจอยให้รอบบ่ายก็ได้ตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นเขียนไปตัวเดียวกันเลยเนาะจ้า แต่ว่าแอดจอยอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ติดเบิ้ลไว้อยู่ที่ศูนย์ศูนย์กับเก้าเก้า อันนี้ก็คือกันเบิ้ลศูนย์ศูนย์เก้าเก้าเนาะจ้า สำหรับแนวทางนิเคอิมื้อนี้ทั้งรอบเช้ารอบบ่ายนี่คือตัวเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้าแต่ว่าแอดจอยให้พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิ้ลแค่ศูนย์ศูนย์กับเก้าเก้าแค่นั้นเองเนาะจ้าเพราะว่าติดเบิ้ลติดเบิ้ลอยู่ที่เก้าเก้ากับศูนย์ศูนย์เนาะจ้าทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นเนาะจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นมื้อนี้อยู่ที่ ศูนย์สาม เมื่อวานนี้ศูนย์สี่ออกไปแล้วเนาะจ้าศูนย์เจ็ด นี่คือรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายเนาะจ้าเพราะว่าได้ตัวเดียวกันเนาะจ้าศูนย์เก้า เก้าหก เก้าเจ็ด เมื่อวานนี้เก้าสี่ออกไปแล้วเนาะจ้าเก้าสาม นี่คือหุ้นนิเคอิรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายของวันที่แปดเนาะจ้ามื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะผิดพลาดบ่ได้แอดจอยต้องขอสูตรขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้เนาะแนวทางไปแบบว่าค่อนข้างตัวเดิมๆเนาะจ้า อ่าถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ถ้าชอบถ้าใช่กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ แอดจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเฮงๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า